ดอกไม้อุตส่าห์มาเชียร์เอาดอกไม้มาให้
พอแล้ว
ใช่แล้วก็ไหนๆไม่ได้ถ้วยไม่เป็นไรขอเป็น ที่หนึ่งในใจก็พอ นะอยู่ด้วยกัน ใส่ไหม
แต่ง
แต่งเดี๋ยวใส่แหวนให้ ข้างซ้าย ข้างไหน
โอ้ยหมา <laughs> ขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อน
ไง อะไร ไงหันหลัง
ไหนอะคะ ขอบคุณมาก
ร้อน
เอ้ย
นี่ให้ยืมแหวนไปก่อน
ขอบคุณมาก
ไป
<laughs> โอ้ย ขอบคุณ <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน <laughs>
ถ่ายตรงไหน